สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
PERSES
PERSES สองคนครับ สองคนครับ
สองคน
ผมกฤติน PERSES ครับ
ครับ ผมปลั๊กกี้ PERSES ครับ
กลับมาถาม น้องๆสองคนแล้วกันนะครับผม ขอเรียกน้องๆน้องกิตตินกับน้อง น่าจะชอบกันนะเนี่ยน่าจะชอบกัน ไม่ครับ
มี มีในเพลง มีในเพลงจริง อุ้ยเหมือนปะ เฮ้ย
แล้วก็จริงๆอ่ะผมอ่ะจริงๆพวกเราแอบ spoil ท่าเต้นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมันมีหลายท่ามากที่ถูก spoil ออกไปนะครับซึ่ง ทุกคนต้องไปลองย้อนคลิปที่เคยถ่ายมาดูว่า ว่ามันเป็นอันไหนที่ดูมีแววเพราะว่าเพราะว่า spoil ไปเยอะมากแบบประมาณผมอ่ะ spoil ไปประมาณเป็นเดือนแล้วครับท่าเต้นของเพลง
spoil เกือบทุกเวทีเราหน้าผู้ชายก็อยู่แบบ
ใช่
นะครับใครอ่ะ จ่างวันนี้ดิเฮ้ย จ่างจ่างไอ้ไอ้จ่างน่ะ เออไอ้จ่างน่ะ ไอ้จ่างเฮ้ย จ่างใช่จ่างเหรอวะ ไม่ใช่ปะ ใช่เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้พี่สั่งไม่ได้ถูกดิวมาไม่เป็นไรนะครับผมใช่มันเป็นพวกเราเองสองคนนะครับไม่งั้นจะเกิดการหักค่าตัวเกิดขึ้นนะครับโอเคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราสองคนพอวันนี้นะครับผมเราจะได้เงินเต็มอัตราไม่ต้องโผล่มานะขึ้นไปเลย นะครับเออ
ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับ ดร J Smile Moment with PERSES นะครับ อย่าลืมดูแลรอยยิ้มของตัวเองทุกวันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย
หาข้าวกินกันเด้อ
My baby, my treasure, I swear my forever.
I wrote this song while I'm thinking of you. Nothing too much, but it's all about you. Hope you think of me.
แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีถ้าเกิดหนูว่าเล่นเล่นหนู
โอ้โอยผมแค่อยากจะชวนไปที่หาดแต่ตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นาแค่อยากจะเจอโอ้โอยเธอแค่ออกมาเจอกันได้เปล่าวะ Baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กัดโอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
กฤติน กฤติน